เม็ดเงินบริสุทธิ์จากร้านทองที่เชียงใหม่ นะครับ ซื้อซื้อเม็ดเงินจากร้านทองแล้วก็นำนำกลับมาหลอมนะครับนำกลับมาหลอมพอหลอมเสร็จเรียบร้อยอาจจะรีดนะครับให้เป็น อ่าเป็นเส้นเป็นอะไรต่างเพื่อที่ว่าจะได้ขึ้นรูปง่าย พอรีดมาเป็นเส้นปุ๊บเขาจะมาตอกลายนะครับก็จะมาขึ้นรูปต่างๆอันนี้ก็คืออันนี้เขารีดเป็นแผ่นออกมานะครับรีดเป็นแผ่นออกมาแล้วก็มาตอกลายต่างๆมาตัดตอกลายแล้วก็ตัดเป็นจี้ นะครับเป็นจี้เป็นอะไรต่างๆอย่างที่ป้ารีท่าน ตอกอยู่ขณะนี้อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของลูกปัด นะครับเป็นลูกปัดแต่ว่าเป็นลูกปัดที่มีเป็นแบบทรงนี้ครับ ทรงกลมแล้วก็มีการตัด ก็จะร้อยเป็นลักษณะนี้
กะละมังไป ทำ
เพราะฉะนั้นในส่วนของการทำเครื่องเงินเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้เป็นการทำ ในระบบครัวเรือนนะครับแต่ว่าก็จะทำกันทั่วไปกระจายทั่วไปในชุมชนนะครับ
กะแหวนนะก็รอบบ้าน